สวัสดีครับผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดมาครับมันคือ ว้าว เป็นไงล่ะ นี่มันคือผีเสื้อที่บินได้นะครับน่ารักมากเลยเมื่อกี้เห็นไหมแบบปรูบินไปเลยนะครับหลักการทำมันง่ายๆมากเลยนะครับเห็นตรงกลางนี่ไหม นี่เป็นแค่หนังกระติกเท่านั้นครับเวลาเราต้องการเล่นนะครับเดี๋ยวถือเล่นให้ดูตัวหนึ่งก่อนก็ได้เปิ๊บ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 เราหมุนครับหมุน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 เขาบอกว่าหมุนประมาณ35ครั้งนะครับอันนี้เขียนเลยในหนังข้างหลังนะครับ แล้วก็เดาๆแล้วกันทำว่ามันตึงๆแล้วกันนะตึงๆอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปล่อยด้วยมือเปล่าเลยก็ได้นะครับผมปล่อยด้วยมือเปล่าให้ดูแต่กล้องระวังนะระวังบินเข้ากล้องนะ ผมปล่อยไป โอ๊ยติดมือ เพิ่งได้มาเหมือนกันยังไม่รู้จังหวะเอาใหม่อีกทีหรือว่าไม่ก็ต้องเรียนหนังสือ
ไม่ต้องวางหนังสืออ่ะ
เดี๋ยวลองดูอะไรหนังสือ มันปล่อยในมือได้ด้วยในคุกในวิธีการเล่นเขาบอกอยู่แต่ว่าผมจับไม่ถูกไม่รู้จับยังไงปล่อยไม่ถูก ถ้าปล่อยถูกนะมันจะแบบเหมือนผีเสื้อบินออกจากมือไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หมุนไป35ครั้ง โอเคเอาไว้อย่างนี้เอาไว้หนังสือแล้วกันจะได้เห็นชัดนะครับ เหมือนแบบเราก็แกล้งคนได้นะสมมติคนอ่านหนังสือมาเปิดปุ๊บหนังสืออะไรดีเนาะ
อ่ะ
ไม่ได้อีก <laughs> คือมันเร็วมากอะพูดง่ายๆเอาใหม่ทีเอาใหม่ที เดี๋ยวก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวนะประมาณนี้ นะครับต้องเปิดอย่างเร็วนะ 1 2 3 <laughs> มันเร็วมากอะทันไหมไม่ทันเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับ
ต้องเปิดหน้านั้นเลยเออ
ท่านที่ลองดูวิธีการหมุนนะนี่เท่าที่ลองจากประสบการณ์ตรงที่เล่นมากว่า3นาที นี่จับตรงตูดแล้วตรงหัวเนี่ยเราใช้มือหมุนอย่างนี้เลยเห็นนะได้เร็ว ทีนี้ปล่อยก็น่าจะปล่อยอย่างนี้แหละดูนะ เห็นนะปล่อยอย่างนี้เลย1 2 3โอ
อุ้ย้เอ้าไม่ทันไม่ทัน
ทันไหมไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผม
ไปยืนตรงนู้นไปยืน
ไม่เดี๋ยวอยู่จากข้างหลังดีกว่าจะได้มองเห็นมันบินอย่างนี้นะโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายจากมุมข้างหลังจะได้เห็นชัดๆ ทางไปทางไปทางไปนี่เดี๋ยวผมปล่อยอย่างนี้ เอานะ
อืม
เอาหลุดแล้วอู้ยากจริงอึ๊บโอเค1 2 3ทันไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับเจ๋ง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 ก็อย่าได้ไปในตอนต้นยิ่งมีหลายตัวยิ่งเฟี้ยวเปิดมาปุ๊บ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 ไปหมดเลยนะครับเป็นหนึ่งของเล่นที่แบบง่ายๆแล้วราคาไม่แพงด้วยหลักหน่วยหลักหน่วย8บาท9บาทเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยมันมีแค่เป็นตัวพลาสติกเป็นลายแต่งเหมือนผีเสื้อแล้วก็หนังยางนี้เท่านั้นนะครับก็บางร้านอาจจะมีขาย 20-30 แล้วแต่นี่ร้านที่ผมซื้อมาหลักหน่วยเท่านั้นนะครับสวยมากนี่แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการหายอยู่แหละครับเมื่อกี้จัดมา5ตัวหายไปไหนแล้วทำไมเหลืออยู่ 2-3 ตัวเนี่ย มา
บิน
ไปประมาณนี้
ตัวหนึ่งไปไหนแล้วหายอืม
ไม่เป็นไรช่างมันนี่เอาดูอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
ต้องหาวิธีที่ปล่อยจากมือให้ได้เขาบอกมันปล่อยจากมือได้นะ อ่ะมุมไกลเลยมุมไกลอ่ะเดี๋ยวเปิดไปนี้กัน
โอเค
นะ เห็นไหมสวย สวยสวยสวยอ่ะยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมเป็นภาพแบบ slow motion ให้แล้วกันนะครับปั๊บ นี่นะครับถ้าเบอร์สนใจผมบอกได้ครับให้ใต้วิดีโอนะครับหรือจะไปพิมพ์หาเองก็ได้นะครับมันชื่ออย่างเป็นทางการนะ Flying Butterfly ตามตัวเลยผีเสื้อที่มันบินได้มันก็บินได้เขียนว่าของเล่นผีเสื้ออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวก็เจอนะครับนี่เจียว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 นะครับยังไงสนใจจัดไปเลยครับใต้วิดีโอของผมนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้อยู่นี่แน่เลย1 2 3 น่ารักน่ารักอ่ะโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับเป็นไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผีเสื้อของผมด้วยนะครับถ้าว่ามีของเล่นแปลกๆใหม่ๆจริงๆแบบนี้จะเอามารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสนุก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  สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
หาย
หายไปเลยเอา